รีวิวรสชาติกาแฟแก้วละหนึ่งร้อยแปดสิบให้หน่อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คุณนายเจนที่สตาร์บัค <laughs> กาแฟแก้วละเกือบสองร้อย ท่าทางจะอร่อย ไงบ้างรสชาติ ไม่มีคอมเมนต์เลยอะ กาแฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ใช่ป่ะ แล้วก็เค้กกล้วยหอมเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า กับลาเต้แก้วกลางนะครับ อีกหนึ่งร้อยสี่สิบรวมเป็นสี่ร้อยบาทนะครับ ตรงนี้ร้อนไปหน่อย
หนึ่ง
คุณจ๊อบคุณจ๊อบ สตาร์บัคครั้งแรกในรอบหลายปี มันนอกมันนอกเนาะโอเครอนะครับการกินสตาร์บัคนะครับรีวิวขอขออนุญาตนะครับ จิ้มตรงไหนอะ จิ้มตรงไหน เฮ้ยจิ้มตรงไหนอะ จิ้มด้านนี้ป่ะ ไม่ใช่ ต้องเจาะแรงๆป่ะมันจะกระเด็นไหม เอาจริงๆนะเนี่ย ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับ เอ่อสตาร์บัคเขาเจาะแก้ตรงไหนก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ากลัวเจาะแล้วมันจะพุ่งขึ้นมาหรือเปล่านะครับถ้าพุ่งขึ้นมาก็อย่าตกใจนะฮะ
อันนี้ไม่ได้แกล้งนะของจริง
อันนี้ไม่ได้แก้กันของจริง <laughs> หรือว่าต้องเปิดหายไปแล้วหรือว่าต้องเปิดฝาก่อน แล้วกินยังไงจิ้มนี้เหรอ เนี่ยใช่ไหมครับท่านผู้ชมช่วยบอกหน่อยนะฮะคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับว่าเขากินกันยังไงนะครับ หรือว่า ดูเดี๋ยวนะฮะ ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ อันนี้นะฮะมันจะฝามันจะทึบๆแบบนี้นะครับดูแล้วเอ๊ะรูมันอยู่ตรงไหนอ๋อรูตรงนี้เปล่าตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้มันแข็งๆเขาไว้ทำอะไรอะว่าไว้วางหลอดหรือเปล่าหรือว่าวางบุหรี่วางบุหรี่เอาบุหรี่วาง
บ้า
หรือว่าเจาะตรงนี้ไม่ใช่แข็งๆนะแข็งๆเอ๊งงไหมฮะ
เอา เอา เอาดีๆป้า
<laughs> ถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่ออย่าเพิ่งหยุด อืมดูก่อนนะฮะ เออหรือเขาทำยังไงหรือเอานิ้วจด
ไม่ใช่ นั่นแหละตรงกลางนั่นแหละ
อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่นะ ท่านผู้ชมครับ มันอยู่ตรงไหนอะรูฮะเอกินยังไงเนาะสตาร์บัคนี่กินยากจัง
เหมือน เหมือนมาร์กกินของเซเว่นแล้วครั้งนั้นน่ะ
<laughs> นี่ดู อืม ดูแล้วดูแล้วท่านผู้ชม ใช้ส้อม
ป๊า
<laughs> อืม อ่ะ
นี่ไง
อ๋อ ใช้นิ้วนะฮะ
ไม่เอาหลอดจิ้มลงไปดิ
จิ้มนี่เหรออ๋อ นี่คือการเจาะแบบสตาร์บัคนะครับต้องเอาหลอดจิ้มอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าดึงออกมาสิน้ำมันกระจาย
เออต้องเอาหลอดจิ้มอย่างนี้นะฮะ
แล้วไอ้รูกลางคืออะไร
รูกลางไม่รู้เหมือนกัน กว่าจะเปิดรูกินได้นะครับก็ ใช้เวลาประมาณสองนาทีนะฮะ ก็ยังงงๆอยู่นะครับว่าโอ้มันกินอย่างนี้นี่เองอืม ถ้าเป็นลาเต้นะครับ
อันอันอันนี้คือไม่รู้ของจริงนะไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรนะเนี่ย
ยอด อร่อยเหาะอร่อยเหาะ จะเป็น
นี่ท่วมหัวมานั่งแดกสตาร์บัค
กล้วยหอม อันนี้คือ นะฮะ ชู่แบบสตาร์บัคนะ ใช้ปากก่อน ชิมกล้วยหอม อืม
อร่อยสี่สองทีแหละ
อืม พูด กินแค่นี้บ้างนะฮะ
อร่อยของม้า
อันนี้อันนี้เจาะง่ายครับยิงตรงกลางนะฮะเจาะง่ายไม่เชยนะฮะไม่ตกใจอันนี้ ไม่โอเค นะฮะ ก็ได้ได้ฟรีมาสามร้อยนะครับเสียเงินร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมีดนะ ไว้หั่น
เปล่าเดี๋ยวเขาเอาสเต็กมาให้
การกินที่ถูกต้องนะครับต้องใช้นี่อย่างนี้ เจาะไป การกินค่อนข้างยาก อร่อย กาแฟที่เราร้อนนี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะ รู้สึกสัมผัสถึงความเป็นไฮโซ ความความเป็นไฮโซปิง
มีหน้าพี่อ้วนชอบมานั่งทำงาน
เนี่ยพี่ก็ถึงติดใจนะฮะไม่แปลกใจเลย เป็นบรรยากาศแบบ outdoor นะครับ ถ้าคนเยอะๆก็สามารถมานั่งข้างนอกได้นะครับ ข้างนอกกระจกฝุ่นเยอะนิดนึงนะฮะ คุณนายเจนก็กำลังละเลียดสตาร์บัคอยู่นะครับ อ่าเราจะสวยอย่างนี้เลยนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ เต็มที่เลยนะฮะ สวัสดีครับ